ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ช่องเราก็จะนำเรื่องราววัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังที่อยู่ในเว็บไซต์ amuletpura dot com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคล มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนหน้านี้ทางช่องเราเคยทำคลิป เหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกรมธนารักษ์ไปนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ จะเป็นเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎ ซึ่งออกในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของกรมธนารักษ์ สำหรับเหรียญนี้จะมีความเหมือนหรือพิเศษอย่างไรนั้น มารับชมรับฟังกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันค่ะ ขอไม่มากไม่มายเลยค่ะ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับแพคเกจจิ้งของเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎค่ะ ซึ่งออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีใบกำกับแนบมาให้อย่างนี้เลยค่ะ สำหรับเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎ จะเป็นเนื้อโลหะทองแดงร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และได้ทำการรมดำสำหรับจำนวนการจัดสร้างนะคะ สี่แสน เหรียญ ซึ่งมีราคาจำหน่ายจากกรมธนารักษ์ ณ เวลานั้นก็คือ เหรียญละ สองร้อย บาท ต่อมาเรามาชมเหรียญกันนะคะ สำหรับเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎ ซึ่งออกในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของกรมธนารักษ์ เหรียญนี้ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ นอกจากด้านหน้าจะเป็นรูปของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติแล้ว ด้านหลังก็มีความพิเศษค่ะ ก็คือเป็นยันเกราะเพชร ซึ่งเป็นยันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพมากด้วยพุทธคุณ สำหรับเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎเหรียญนี้นะคะ ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยพระพรหมมังคลาจารย์ เจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรค่ะ เรามาชมเหรียญกันชัดๆอีกครั้งนะคะ สำหรับด้านหน้าของเหรียญค่ะ จะเป็นรูปพระคลังมหาสมบัติ เทวดาผู้ปกปักรักษาทรัพย์สินของประเทศ ในกรมพระคลังหลวงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งถือว่าเป็นเทพทางเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ และนี่ก็คือขอบเหรียญด้านซ้ายและขวานะคะ และมาด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังค่ะ ด้านบนจะเป็นตราสัญลักษณ์ของกรมธนารักษ์ ถัดมาก็จะเป็นยันต์เกราะเพชร ซึ่งเป็นยันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพมากด้วยพุทธคุณ หนุนดวง เสริมบารมี การงานการเงิน และปกปักรักษาพยันอันตรายไม่ให้มากล้ามกายกับผู้ครอบครอง ด้านล่างก็จะเป็นปีพศค่ะ ก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และคำว่า พระคลังเพชรยอดมงกุฎ และนี่ก็คือเหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎหลังยันต์เกราะเพชร ซึ่งออกในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของกรมธนารักษ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะมีความแตกต่างจากเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ที่ออกในวาระครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกรมธนารักษ์ ทางช่องจะนำลิงก์ของพระคลังในพระคลังมหาสมบัติครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกรมธนารักษ์ไว้ด้านล่างนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูล แนะนำ ติชม หรือเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ